สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องแหล่สาวลาวเนาะ มื้อนี้ซุมแม่ใหญ่ป็อกเพิ่นไปไฮ่เนาะ สองเอื้อยน้องเพิ่นได้ผลไม้ป่ามาให้เบิ่งเนาะ สาวแหล่ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เผอิญว่าสาวแหล่อยู่เฮือนกำลังลวกข้าวปุ้นแห้งสิตำเนาะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแหละ พี่น้อง <laughs> แม่ใหญ่เวิร์นได้บักเงาะป่ามาเด้อ
เบิ่งแม่ใหญ่เวิร์นน่ะ หูตาปูดเบิด หน้าผากแม่ใหญ่เวิร์นมื้อนี้นะ ยุงกิน มึงก็สิกินให้เบิ่งพี่น้อง
หมากไคขาวเนาะ บ้านสาวแหล่เอิ้น
ไคขาวอันนี้พี่น้อง
บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นหมากหยังเนาะ แต่ว่าบ้านสาวแหล่เอิ้นหมากไคขาว มาสิมาให้เบิ่งเนื้อในมันทางในเนาะ
หมากไม้
หมากไม้ป่านะพี่น้อง
ของธรรมชาติของบ้านนอกของเฮา
เบิ่งไกลๆ คือ
เกิดตามธรรมชาติ
เบิ่งไกลๆ เป็นหมากไคขาว
รสชาติออกส้มๆ หวาน
ๆ ส้มๆ หวานๆ พี่น้อง แซ่บแฮง
หมากไม้ปลอดสารพิษ เกิดเองอยู่ป่าพี่น้อง
ปีนขึ้นคือลิงนี่
<laughs> มันเป็น
เป็นเครือ พี่น้องเอ้ย มันเป็นเครือ
แม่ใหญ่ป็อก
ปีนขึ้นไปเอาไม้แม่น เพื่อสิได้พวดหนึ่ง บ่ได้ง่ายเด้นี่ เพื่อสิได้กินน่ะ
ของอยู่สูงเด้นี่
และก็บ่ค่อยมีอีกพี่น้องเอ้ย
ให้ได้กินแล้วติดใจโลดนะ
คู่มื้อนี้บ่ค่อยมีแล้ว มันดับ แต่กี้หลายๆ
ในมัน
นี่ รสชาติออกส้มๆ หวานๆ เนาะพี่น้อง หมากไม้ป่า หมากไม้ปลอดสารพิษเนาะ เกิดเองตามธรรมชาติ
กินได้ก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กินได้ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
กิน คืนทางในมัน มันหาบัดมันออก จักสิออกแบบใด
เสียดายอยากให้เห็น แม่ใหญ่ปอก
สองเอื้อย
ตอนแม่ใหญ่ปอกขึ้นนะ แม่ใหญ่เวิร์นนะ ยืนสั่นอยู่ข้างล่างพี่ เพราะว่าสั่นเพียงย่านเครือ <laughs> พี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นขึ้น เพิ่นบอกว่า อุ้ย บ่ได้กินแท้อยู่ อุ้ย บ่ได้กินเนาะ
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ลื่นลืดลื่นลืด ลื่นลืดคือหมากแงวนี่พี่น้อง หมากแงวก็คือหมากเพียงก็
หวานได๋
หมาก
เขาเจ้าก็เอิ้นหมากแงวคือกันติอยู่ทาง
นี่นะ
บ่แล้ว
บ่ หมากแงว
ลื่นลืดคือกับหมากแงวนะพี่น้อง
หมากแงวสัว
หากแต่ว่าหมากแงวมันมีในเดียว หมากไคขาวมันมีหลายในพี่น้องเอ้ย
รสชาติออกส้มๆ หวานๆ เนาะ หมากผลไม้ป่าปลอดสารพิษพี่น้อง เกิดตามธรรมชาติ พี่น้อง อันนี้คือข้าวปุ้นที่สาวแหล่ลวกขึ้นมาไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็ส่งเครื่องไว้แล้วเนาะ สิตำ ใส่เบิดเลย ข้าวปุ้นมัดหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้ต้มพร้อมนี่ใส่ลงไป ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง อันหน่อไม้ต้มใส่กับตำข้าวปุ้นนี่แซ่บเนาะพี่น้อง สาวแหล่เฮ็ดกินได้เลยเนาะกับทีมงานเฮา ทีมงานเฮาก็มิดจีรีเลยเนาะ นางครีม สะดิม เพิ่นไปไทยเนาะ คนเลย ปรุงซะก่อนเนาะพี่น้อง จั่งเอาข้าวปุ้นลงเนาะ แล้วก็คนเอาเนาะ บ่ต้องตำ คันตำแล้วเส้นมันสิมุ่นเนาะพี่น้อง ปลา ใส่พริกแห้งคือเก่าเด้อจ้ะ คนบ่ถนัดปานใดเนาะพี่น้อง เป็นมือกล้องเอง มือหนึ่งคน มือหนึ่งจับกล้อง แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นเข้าห้องน้ำเนาะ เพิ่นอาบน้ำ ນີ້ ເທລົງເລີຍຈ້າ. ປ້າ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສີສັນໜ້າຕາກະຈະປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ ມາພີ່ນ້ອງ ເອົາໝາກຄາຍເຂົ້າມາໃຫ້ເບິ່ງພ້ອມນັ້ນ. <laughs> ຜັກແກ້ມເຮົາມີແຕ່ກະຖິນເນາະ. ອ້າຍບໍ່ ປ້າ ມີຫຍັງຂ້າງນີ້ ມາປ້າເວີນ ຄົນລະຂ້າງ.
ກະຖິນໜ້ອຍແຊບ ກະຖິນໜ້ອຍແຊບ.
ເອົາໄວ້ກ່ອນ ຄາຍເຂົ້າ
ເອົາແບ່ງຫຍ້າ
ເອົາຖົງຢາງຮອງໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຄາຍ. ມຸດລີ້ນເດີ ລະວັງມຸດລີ້ນຕອດ.
ມັນອອກມາຈາກໄຟຂະ ບັກໄຟຂະ ມຸດລີ້ນ.
ກ້ອງເດີ ມາຂ້າງພີ້ກໍໄດ້ ປ້າເວີນຈະມາຂ້າງເຮົາພີ້ກໍໄດ້. ຢ່າເວີນ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນກ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍຄື
ແມ່ອາບນ້ຳ ເຮົາວ່າຊິເອົາມາຕັ້ງອັນນີ້ເຮົາ. ເອີຍ ແຮ່ ມາເດີ ເອີຍເຕ້ ຕາມເອີ້ນແລ້ວນະບໍ່ ເອົາຖາມຫາ.
ເອົາກ່ອນຈະຂ້າມ ທ່ານລະກິນເຂົ້າເດີ.
ອ່ະ ແມ່ເວີນ
ມາເດີ
ແມ່ເວີນ ຈຸ ຈຸກ່ອນ.
ຊອຍຈຸ ສະເຕັກ.
ພີ່ນ້ອງຕັ້ງແບບນີ້ເດີ ມີຄ່າ ເອົາເບິ່ງຊິດີໃຫ້ແມ່ເວີນນັ່ງຈັ່ງເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຜູ້ເຖົ້າຊິກິນຕຳ.
ເອີ ນັ່ງນີ້ ເນາະ ນັ່ງກໍ ເອີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ມີຂາຕັ້ງກ້ອງຍາກຈັກໜ່ອຍ.
ແມ່ນອນຫາກະຕື່ນບໍ່? ໄປກິນ
ກໍສະແດງຍັງຫາມາແຕ່ເອົາເຟືອງໃຫ້ຄວາຍເນາະ.
ເອົາແລ້ວນອນຫາກະຕື່ນ
ຕົວນະ ກະເດົາອະໄລພີ່ນ້ອງ ຈຳບໍ່ນອນຫາກະຕື່ນ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ຊ່ວງນີ້ກະວຽກຊິບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍກະຮອດລະດູກ່ຽວເຂົ້າ ຊ້ຳຊິເຮັດແລ້ວວຽກ.
ໂອ້ ຄຳໃຫຍ່ແທ້ວະ.
ເອົ້າ ຄຳໃຫຍ່
ບໍ່ຖາມ
ກິນຄຳໃຫຍ່ໆເລີຍ. ເປັນກະປຸ້ນບໍ່ຄະເນາະ.
ມັນບໍ່ໜຽວ. ຖ້າລວກເຄີຍ
ເອົາບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳມັນຂຶ້ນມາຊ່ອງເນາະ ຮຽງອັນນັ້ນມາ ເອົາລະ ເຈົ້າຄືບໍ່ມາ?
ຄັບ ເຂົາຈະທຳ
ເນາະ.
ຄຳທີສອງ
ເປັນໃດ?
ແສບປາກ.
แม่ใหญ่ป็อกบ่เอานำบ่
มาที่ใหญ่ไปเสียไปดีเนาะ
ออกคมๆ
กระจิ้มผ่านจัง
คมๆ ผาด
กินกบน่ะแซ่บ กบทางหน้าเฮือน
นี่อันนี้ก่อน
ๆ ผากินกับแจ่วมากินหยอดมา อันนี้สิต่อยมากินกับอันแจ่วอันนั้นอยู่ แจ่วจีน่าอยู่นี่ แจ่วจีน่า
กูจีน่าบ่มื้อนี้
บ่แล้ว ไปมื้อไฮ่
แต่ว่าอันนี้กินได้
ไปเบิ่งเขาอยู่ไฮ่
ยุ่มเลยเด้อพี่น้อง
เขาก็ เขาห้าง ถ้ามันแดดอีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าว่าจะเกี่ยว อยากเกี่ยว เพราะเกี่ยวไว้แล้ว
ให้น้อง
อีกช่อง อีกช่องเป็นช่องน้องแกน
น้องแกนให้แก้มน้อง แดงอะ
เขาให้ยามใดเขาเกี่ยว
ยามนี้แหละ หักป้าดำซ่าเด้อ
เขาเกี่ยว เขาต้องเกี่ยวก่อนเขาให้
แล้วคำได้เกี่ยวอยู่เนี่ย เกี่ยวของหมอนเนี่ย
ค่ำจ้ะ
คำละ
ไปเกี่ยวของจ้างมา
กันแม่นมาใกล้เขาบอกแกว่าดังร้ายแล้วสิได้ยิน
มันน่ารัก
เออ ยาเล่าในเงี้ยน สักกันหัวอยู่ตะเกือมันก็เกือมัน อันนี้ไม่เขา สักกันหัวอยู่กับแม่
แน่นอน
ปีนลง มีแต่เสียงเพิ่นแบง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 อยู่หลายคนอยู่ได้
ว่าแว่งแว่งแล้วมีหยัง
กลุ่มเพิ่นนั่นแหละ
พี่น้อง พี่น้อง
กูว่าตอนปลาหมึกกับตอนกุ้งตอนหน่อไม้เนาะ
คิดเอาเด้
คิดเอาว่าตอนกุ้งก็แบบเนาะ เออ
ยุบบ่ได้ก็ได้ กุ้งเขาแกะหัวเรียบร้อย
แต่มันใหญ่เลยกับกุ้งว่ะ
กระปุ่นอันนี้ กระปุ่นอันแห้ง
กระปุ่นแห้งลวกเอา
เอาไปเลย
หนามันอยู่ข้างเพียบแบบบ่ เอาผักออกก่อน
บอกเขากับเนื้อเนาะ
ตัวกวด ตัวนั้นมาพี่ครับ กวดลงมาเลย
ก็ลงมาใส่น้ำมันน่ะ
กวดมาใส่น้ำเด้อพี่น้อง
น้ำนัวมันอยู่ลุ่ม
น้ำนัวมันอยู่ลุ่ม สด
กินไปสดไป
ระวังดีจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เหงาเลยว่ะ
อันนั้นว่าเส้นกระปุ้นเปื่อย รู้ได้เส้นกระปุ้นเปื่อยบ่แลพี่น้อง บ่แลเส้นกระปุ้นยังยาวคือเก่า
หน่อยจะดังกว่า
หน่อยจะดัง
เดี๋ยวชนะ
บุญมีบุญมากะสากินเขา มื้อเช้านี้ป้าบุญมีกับบุญมา
ຜັກແກ້ມມີແຕ່ກະຖິນ. ບໍ່ໄປຕະຫຼາດປະມານເຄິ່ງປີແລ້ວບໍ ຕັ້ງແຕ່ດຳນາ.
ຈົນຊິກ່ຽວເຂົ້າ.
ໄປແວ່ຕະຫຼາດ ລົງໄປຢູ່ເມືອງ ໄປແວ່ຕະຫຼາດໄປຊື້ເຄື່ອງ ຊື້ຂອງ ເພາະມັນມີຕະຫຼາດນັດບ້ານເຮົາເດ້. ຕະຫຼາດນັດບ້ານເຮົາເຄື່ອງມັນກໍບໍ່ຫຼາຍຄືຕະຫຼາດໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ອີ່ມແລ້ວ ໄປວະ ເຈັບທ້ອງ.
ມັນກໍຍັງຄ່ອຍແຫຼະ.
ແວ່ເອີ້ນຊຸ ເອີ້ນບອກກໍຈະ
ເອົາກໍໄດ້ລະກິນລົງກັນກ່ອນ.
ຄືເໝືອນຮະ
ອໍ
ແລ້ວກໍຈະບໍ່ຢາກເຂົ້າຄລິບນະ.
ເອົາຄືຕາ
ໄປອະ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ ແມ່ໃຫຍ່ເວີນບາຍ ສະແຫຼະສຸ. ເນາະ ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງຊະແລ້ວ ລວກເຄື່ອງໄປມັນກໍເລີຍຢາກຂາດ. ພິກແຫ້ງຊ້ຳ. ຄຳໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຈະບອກໄປຕົວະກັນຈະມາກິນຕຳນຳພີ່ນ້ອງ ບໍ່ສະແຫຼະຕຳກຸ້ງໃສ່ກັບປາໝຶກນະ ເພິ່ນກໍຈະບໍ່ມາ ຈະເພິ່ນອາຍກ້ອງນະພີ່ນ້ອງ ສະຫຼາຍ. ແມ່ນວ່າ ມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນຍິບພີ່ນ້ອງ ຄຶ້ມໆ ຄຶ້ມມາອີກແລ້ວ.
ໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ. ກິນແບບບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ລຸຍຢ່າງດຽວ. ມາ ມາ. ມື້ໜ້າແມ່ປັອກຊວນເຮັດບັ້ງເຂົ້າຫຼາມພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິກິນໝາກຄາຍເຂົ້າໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສຽງສູງຈຳບອກວ່າ ບໍ່ຍ່າງໄປຫຼິ້ນກັນກຳພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາ. ອອກສົ້ມໆຫວານໆ ຍາມເຊົ້າສຸກຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມັນຕ້ອງແດງຊ້ຳໆແຮງເນາະ ສຸກຄັກ. ຖ້າຈະສຸກຄັກປານໃດ. ຫື? ບໍ່ເຫັນມາ ຕາມ ໄປກັບອີຫວານບໍ? ແມ່ຍາຍໄຂມາຖາມຫາ ເຈົ້າຂົມໜ້ອຍ ມາກິນຕຳ. ມາ ໄຂ່ຂາວ ດູລະ.
ເອີ ປານາ ປານາເຮັດວ່ານີ້ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຕິບເຂົ້າຈັງຫັນ
ຕິບເຂົ້າຈັງຫັນ. ຂ້າວປຸ້ນມັດໜຶ່ງສາມຄົນກິນບໍ່ຢາກເບິດອະ.
ເອີ
ໄປເບິ່ງ ໂບະຂ້ອຍ.
ບໍ່ໄຫວ อุ้ย ตอนบักพริก เริ่มสะอ่อนมันปุกใหญ่แท้ๆ เฮ้ย
หมากคายข้าว
แล้วมันจับแกให้เราเจ้าไปขาย
ตะกี้จุ่มหาได้ขึ้นนำแม่มันเป็นเครือ
หลาย
หมากคายข้าว
แล้วบอกบักกันยามันเอามาขายนั่น
หลายบ่
จักหลายมันได้
พี่น้อง อิ่มแล้วเด้อตอนนี้ สามคนกินข้าวปุ้นมัดหนึ่ง ข้าวปุ้นแห้งบ่เบิดพี่น้อง อิ่มก่อนเนาะ ตำเมือใส่กับหน่อไม้ต้มเนาะจ้า แซ่บเด้อ แล้วก็มีหมากคายข้าวพร้อมเนาะ แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นไปไฮ่ เพิ่นขึ้นมากับแม่ใหญ่เวิร์ด เพิ่นได้มาหมากหลายๆ เนาะพี่น้อง ผลไม้ป่าเนาะ เกิดตามธรรมชาติเนาะ อิ่มคักเนาะพี่น้อง ว่าพื้นตำมากินได้คู่มื้อเนาะ เอือบเลยเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ตำเนาะ มาแต่หาขุดแล้วก็ตำกับทีมงานเฮาก็โตบักใหญ่หนึ่งเนาะ ซุมแซวคู่มื้อพี่น้อง เรื่องตำปลาแดก กินได้คู่มื้อเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง บัดนี้สำหรับคลิปนี้สาวแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไปหาอาบน้ำก่อน มาแต่เอาเฟืองให้ควายยังทันละอาบน้ำเนาะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย สวัสดี